สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างหนองบัวพิชญะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของกิเรนพยอง เมืองทองยูไนเต็ด เตะสนามพินชยะสเตเดียม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมโดยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกันสามนัดหลังของทั้งสองทีม เป็นเมืองทองชนะไปหนึ่งนัด และเสมอกันไปสองนัด ผลงานสามนัดล่าสุดของจูบานหนองบัว ชนะสองนัด แพ้หนึ่งนัด โดยนัดล่าสุดในลีกเพิ่งเปิดบ้านชนะประจวบมาด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่วนผลงานสามนัดล่าสุดของเมืองทอง ชนะสองเสมอหนึ่งโดยนัดล่าสุดในลีกเพิ่งบุกไปเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งความพร้อมก่อนเกมของจูบานหนองบัวไม่มีใครเจ็บหรือแบนพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าหนองบัวจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู กิตติคุณจำสุวรรณกองหลังจากขวาปีซ้ายซีเกตมาร์ปูเต รักพงษ์ชูเมือง จอร์จฟิลิเป อภิสิทธิ์ศรีคำมวล กลางสามตัว วันเฉลิมยิ่งยง วัฒนาพลายหนุ่ม ปิยพลผานิชกุล ส่วนสามประสาน บารอสทาเดลี มาลอนเซสุด และจิรพันธ์ผาสุขขันธ์ส่วนความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างเมืองทอง ไม่มีรายงานใครเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าเมืองทองจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู สมพรยศ กองหลังจากขวาปีซ้าย สุพรปีนกตาโพ ส่งวุฒิใคร่ครวญ ลูคัสโรชา วัฒนากรสวัสดิ์ละคร กลางสามคน พิชาอุทรา วีระเทพป้อมพันธ์ ซาเดอร์มีซาเยฟ ส่วนสามประสาน เอกนิตปัญญา ปรเมศอาจวิไล และเฮนรี่อานิเย เกมคู่นี้เป็นเกมที่สำคัญต่อทั้งสองทีมเป็นอย่างมาก เนื่องจากหนองบัวต้องการสามแต้มเพื่อหนีจากโซนตกชั้น และเมืองทองก็ต้องการสามแต้มเพื่อกลับไปอยู่เส้นทางในการเกาะโซนบน ทางด้านเจ้าบ้านหนองบัว หลังจากที่โค้ชวังลาออกก็ทำผลงานเปิดบ้านชนะประจวบมานัดก่อน หลังจากไม่ชนะใครมาหลายนัดทำให้เรียกความมั่นใจกลับมาเยอะพอสมควร ส่วนเมืองทองหลังจากฝ่ามรสุมการเล่นที่ขาดความมั่นใจในช่วงแรก ช่วงหลังก็กลับมาปลุกใจกันสู้อีกครั้ง ทำให้ผลงานดีขึ้น ประกอบกับผู้เล่นก็เริ่มกลับมามั่นใจทำให้เกมนี้เป็นเกมที่น่าจะสนุกอีกเกมหนึ่ง คู่นี้จึงเชื่อว่าจะเสมอกันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ